สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้ว มาอีกแล้ว คลิปนี้ แพรได้หน่อไม้มาหน่อไม้สดมาเนาะ แพรอยากกินแกงหน่อไม้ทุกคน แพรก็เลยวันนี้แพรจะมาแกง หน่อไม้สไตล์แบบ แพรวานี่แหละแพรแกงใส่มั่วตัวแกงเปอะแกงเลอะแกงเถอะของแพรนี่แหละแต่ว่าอร่อย แบบแกงแบบคนโคราชเนาะเดี๋ยวแพรจะมาทำให้ดูว่าแพรแกงยังไงเผื่อใครจะอุ้ย ขโมยใครจะอยากได้เอาไปเป็นไอเดียนี่แพรกำลังจะปอกหน่อไม้ใกล้จะเสร็จแล้วร้านไทย ของเขาเพิ่งลงวันนี้จริงๆของเขาลงแต่เขาไม่เปิดดอกวันนี้เนี่ยแต่ว่าแพรบังคับเขาว่าเปิด เขาหลังร้าน ก็เลยนี่ หน่อไม้ก็ไม่แพงดอกทุกคนหน่อนี่7 ยูโรมั้งหน่อใหญ่พอสมควรน่ะโอเคเดี๋ยวแพรขอไปซับหน่อไม้ก่อนเลยโอ้ยมีดพะล่วง แพรซับหน่อไม้ก่อน แพรมาให้ดูว่าแพรจะแกงใส่อะไรดึงเดี๋ยวซับหน่อไม้แป๊บนึง มาทุกคน นี่แพรก็ตั้งน้ำแล้วเนาะน้ำแกงแพรก็มีอะไร กระชาย พริก ตำพริกแล้วก็ตำพริกใส่กระเทียมใส่หอมแดง แล้วก็ทุบตะไคร้ทุบกระชายใส่ลงไปเนาะใส่ใบน้ำยานางได้ดิ อันนี้ ข้าวผัด ไปดูข้าวผัดแพรผัดให้เด็กหน่อย ดูใกล้ๆ นะ แพรผัดข้าวผัดเนยใส่หมูยอ ใส่ ไข่ แครอท ให้เด็กหน่อย แพรรอน้ำเดือดเนาะตอนนี้ ทำเสร็จแล้วแหละของลูกเดี๋ยวเพื่อจะเรียกเด็กน้อยมากินข้าวแล้ว แต่ของแพรยังไม่เสร็จ เขาไปซุกแล้ว เสร็จแล้วข้าวผัด อันนี้น้ำนี่ก็ใกล้เดือดแล้วเนาะอันนี้หน่อไม้ที่แพรต้มไว้ หน่อไม้ มันก็เป็นหน่อไม้จืดนั่นแหละแต่ว่าแพรต้มแป๊บหนึ่ง10 นาทีต้มให้มันเหรอ รสชาติมานี่แล้วแพรก็มีเห็ดฟางดา เห็ดฟางกระป๋อง แล้วก็มี ผักอีตูสดๆเลย ใบนางรักแล้วแพรก็มีใบชะอมสดๆจะใส่แกงหน่อไม้แพรวันนี้ แล้วแพรก็ใส่หมูสามชั้นดาทุกคน เคยเห็นไหม เดี๋ยวไปเร่งไฟสักหน่อยกันนะทุกคน ไม่อยากให้มันเดือด แล้วแพรก็ตำข้าวเบือเด้อข้าวเบือใครก็รู้จักกันเนาะ ข้าวเบือคืออะไร ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาตำให้มันละเอียดทำให้น้ำแกงมันข้นเนาะ ไม่ใช่ข้าวเบือที่อันนั้นนะ ข้าวเบือที่ใส่ลาบนะ คนละอันกันเนาะ ถ้าน้ำแกงพอเดือดแล้ว เดี๋ยวแพทจะใส่หน่อไม้ใส่ผักใส่เห็ดลงไป เคยแกงยาก ล้างมือแล้วเด้อ แพทจะแกงให้ดูว่าแพททำยังไงเนาะ แพทชอบแบบนี้สูตรนี้แล้วแพทก็จะใส่ปลาผงด้วยคนโคราชจะรู้ว่าแกงหน่อไม้น่ะแกงเปอะเนาะใส่ปลาผงนี่อร่อยมาก แล้วแพทก็ชอบด้วย น้ำเพิ่มอีกนิดหนึ่ง ใส่ปลาผงนี่อย่างอร่อยเลยเด้อแกงหน่อไม้เนี่ย ใส่น้ำปลาร้า ใส่ปลาผง แต่แพ่ขอแนมใส่หมูสามชั้นลงไปดานิดนึงทุกคนเพราะว่าแพ่ชอบกินเนาะ สูตรแพรเลยใส่หมูสามชั้น นั่นแหละเดี๋ยวรอน้ำเดือดเดี๋ยวถึงตอนขั้นตอนปรุงรสเองค่อยมาดูเนาะ เดือดแล้ว ก็จะใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าแพต้มไว้เนาะหม้อปลาร้าแพเนี่ยแหละ หมดเลย ทำไมแพต้องต้มน้ำปลาร้าไว้นี่แพต้มไว้ตั้งแต่หลายวันแล้วที่นี่แพก็ปิดฝาวางไว้ ผงนัว อีกนิดนึงนะเนาะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เดี๋ยวไปหาปลาผงกันเด้อ มันกำลังจะเดี๋ยวแป๊บนึง แล้วกำลังจะทอดปลาสลิดด้วยกินกับแกงอันนี้ ปลาผงแค่เอามาจากบ้านนะแค่ยังไม่ใส่กระปุกเลย ช้อนหนึ่ง โรยๆช้อนครึ่งไป เพื่อความหอมเติมอีกนิด <laughs> ก็เลยเตลิดไปเลย ใครคิดว่าแพรวาทำกับข้าวไม่เป็นน่ะ คิดผิดนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าแพรทำเป็นเพราะว่าอะไร แพรเป็นคนกินยากเนาะ ที่นี่เวลาแพรไปกินของคนอื่นแล้วมันไม่ถูกปากเองอะไรอย่างงี้น่ะ แพรก็เลยต้องทำกินเอง แพรจะใส่หมู แพรก็จะต้องดัดแปลงในสูตรที่แพรอยากกินอะไรอย่างงี้น่ะคนแล้วก็เลยต้องเรียนรู้ที่จะทำมัน แพรเป็นคนเลือกกิน เรื่องมากว่าเถอะนะ ถ้าอะไรก็หาอะไรที่แบบว่ามีกลิ่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยแพรก็ไม่กิน แพรก็จะขอบาย เดี๋ยวขอชิมก่อนหน้ามันเป็นรสชาติยังไงตอนนี้ พอดีใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึงก็พอดีเลยดิ ทำไมอร่อยแท้ หมูสุกแล้วเดี๋ยวไปหั่นตอนน้อยๆแพรก็ชิมได้ ใส่เห็ดฟาง ให้ดูปลาสลิดแพร มีไข่ด้วยแล้วแพรจะบั้งทาเกลือแล้วแพรก็จะทอดกินกับแกงเห็นไหมเดี๋ยวแพรเอาออกจากนี่ให้ดู แพรไม่ได้กินมดนี่นะ2 ตัวพอ เดี๋ยวแพรขอไปนี่แหละแกงยังไม่เดือดเนาะ เดี๋ยวแพรขอไปบั้งปลาสลิดก่อนเดี๋ยวแพรมาให้ดูต่อนี่ แกงแพรก็เดือดแล้ว ตอนนี้แพรก็จะใส่ข้าวเบือเนาะทุกคน ข้าวเบือใส่ลงไปให้น้ำแกงมันข้นๆ ล้างโคกเก็บเลย ครกแพรนี่8 ปีเลยเด้ทุกคน8ตั้งแต่ย้ายมา แม่ซื้อให้ ตอนมาใหม่ๆ ก็ใช่มาจนถึงทุกวันนี้ใช่ครกไหมเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันแตกอะไรเงี้ยตอน มันจะหาซื้อยากตอนสมัยมาใหม่ๆมัน ยังไม่มีร้านไทยมากใช่ไหมล่ะแต่ทุกวันนี้เนี่ยมีเยอะแยะ รสชาติดี ใส่น้ำปลานิดนึง แล้วใส่ผักเลย นี่ชะอม จริงๆก็ใส่ลูกโดดลอยดาก็ได้เนาะชะอมกับ ผักอีตูผักอะไรนะ ภาษาโคราชเรียกใบมังลัก นี่น่ากินไหม โอ้อันนี้จะตั้งกระทะไว้เพื่อจะทอดไอ้เนี่ย ปลาสลิด นี่ทุกคน เสร็จแล้ว หน้าตาน่ากินไหมแกงเปอะของแพรจริงๆแล้วมันมีข้าวโพดอีกอย่างหนึ่งนะ จะซื้อข้าวโพดมาด้วย แพรว่าจะใส่แต่ว่าแพรดูแล้วโอ้มันเยอะแล้วแหละแพรก็เลยเอาไว้กินเล่นๆข้าวโพด นี่เสร็จแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวเองไปจัดจานเดี๋ยวไปทอดปลาสลิดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเองไปจัดจานเดี๋ยวแพรไปกินให้ดูเนาะโอเค มาเสร็จแล้วทุกคน กินข้าว แกงเปอะให้ดู ยกยากนะกว่าจะจัดได้มุมนี้ นี่ แกงหน่อไม้ นี่ ผัก อะไรฮะ ใบแมงลักหอมๆชะอม เห็ดฟางหน่อไม้สดๆมาชิม ถ้าใส่หมูสามชั้นได้จริงๆแล้วเขาไม่ใส่กันหรอกแต่ว่า แล้วแต่คนชอบเนาะพระอยากชอบสุดนี่ แล้วไปก็มีนี่ ปลาสลิดทอดพระชอบเป็นคนที่เวลากินต้มกินแกงอะไรเงี้ยพระชอบมีของเคียงเนาะ กินเกือบทุกวันแหละปลาสลิดทอดพระชอบ อร่อยกำลังพอดี กินชิมแกงก่อนเลย ร้อน ข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อน อร่อย ก็ชอบทอดกรอบๆปลาสลิดกินก็แกง อร่อย ปลาสลิดไข่ดาวนะ ปลาสลิดก็ร้านไทยเนาะ แพ็คหนึ่งมีประมาณ9ตัว เท่าไหร่วะ12 ยูโรมั้งแพ็คหนึ่ง ตกตัวหนึ่งอ่ะประมาณ1 ยูโรเศษๆประมาณตกหนึ่งตัวหนึ่งประมาณ50 บาท ถือว่าโอเค ไม่แพง เพราะว่าเวลาเองกินทีหนึ่งน่ะ เองก็ไม่ได้กินหมด9ตัว19ตัวเหมือนไร แพรอย่างแพรกินคนเดียวอย่างเงี้ยแต่ทอดจริง2ตัว3ตัวเต็มที่ ต้องมีติดบ้านปลาสลิดแผ่น เอามาทาเดี๋ยวหน้าร้อนแพรก็ซื้อมาหนึ่งเถาะ 2-3 แพ็คแล้วแพรก็เอามาทาเกลือแพรก็ตากแดด เป็นปลาสลิดแดดเดียว อร่อย กินปลามากๆก็ได้ฉลาดเนาะ แกงหน่อไม้แพ้สมอยากเลยคน แพ้ฟังกระป๋องแต่ก็ดีดี หน่อไม้หน่อนี่แพ้ซื้อมาราคา เท่าไหร่วะ7 ยูโรกว่า นั่นแหละ แต่แม่แพ้ไม่อยากถ้าแพ้อยากกินอ่ะ แพ้ไม่เคยเสียดายเงินหรอก อะไรก็ซื้อ ซื้อมาเราทำกินอร่อย ยิ่งแบบ มีความสุข คนที่นี่แหละบางพี่ไปเห็นไปลงคลิปทางภูเขาช่วงนี้ทีๆเนาะ พี่หลายคนเขาจะถามคอมเมนต์ว่า นึกว่าแพรทำกับข้าวไม่เป็นอะไรเงี้ย ทำเป็นจ้ะ ทำเป็นหลายอย่างอยู่แต่ว่าแพรไม่ค่อย ถ้าอยู่เมืองไทยนะแพรไม่ทำเลย ให้แม่ทำให้น้องทำ แล้วก็ซื้อเขากิน แต่ถ้ามาอยู่นี่เนี่ย แพรทำ เราแพรเป็นคนที่ไม่ค่อยกินกับข้าวใครง่ายนะ คนที่เรื่องมาก คนกินยาก คนที่ทำงานจะรู้ บางคนน่ะไม่ได้กินข้าวหอกข้าวไปกินด้วยกันอย่างนี้นะ ไม่ได้เครียดกันหรอกนะแต่แพ้ไม่เคยกินกับข้าวเขาเลยนะ ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่อร่อยหรือว่าอะไร อย่างบางครั้ง เขาทำปลาหรืออะไรเงี้ยแล้วมันจะมี เหมือนทอดไม่แห้งทอดไม่กรอบดีอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีกลิ่นปลาดึงอะไร แล้วมันจะฝังใจแพร คือถ้าแพรกินอะไรแล้วมันมีกลิ่นคาวหรือว่ากลิ่นอะไรไม่ดีอย่างเงี้ย มันจะฝังใจแล้วแพรก็ไม่กล้ากินของใครของเขาเลยอะไรอย่างงี้เนาะบางที เขาจนแบบว่าแพรเป็นอะไรเนี่ยไม่กินกับข้าวพี่เลยอะไรเงี้ยแบบว่าแพรไม่ได้เป็นอะไรดอกมันอร่อยอยู่แต่ว่า แพรเป็นคนเรื่องมากเองแหละแพรเป็นคนยาก เด็กน้อยกินข้าวแล้วเนาะ แพรกินคนเดียวเพราะว่า ตอนเด็กน้อยกินเพราะว่าแพรกลับบ้านค่ำวันเนี่ย แพรเลิกงานแล้ว ไปส่งพี่เล็กใช่ไหมแพรก็เลยแวะร้านไทย เขาถึงบ้าน6 โมง 6 โมงเสร็จ6 โมงเย็น เสร็จแล้วแพรก็กลับมารีบทำกับข้าวให้ลูก ซับหน่อมงหน่อไม้ ถ้ารอกินข้าวกันอ่ะ ตอนนี้ทุ่มกว่า สงสารเด็กน้อย ก็เลยให้ลูกกินก่อน ส่วนป๋าไม่ต้องถามถึงตอนนี้อยู่บ้านแม่ ไปบ้านแม่ แล้ววันนี้ป๋าไม่กินข้าวเนาะ ป๋าเขาจะมีวันแบบว่าวันไดเอทของเขา ไม่ใช่วันไดเอทวันนี้เขาจะกินแต่ผลไม้อะไรเงี้ย ส่วนมากป๋าจะกินผลไม้ซะส่วนใหญ่ แล้วก็ไปกินข้าวนอกบ้าน แต่ว่า วันนี้กินผลไม้ ก็เป็นนั้นว่าแพ้ก็กินข้าวคนเดียวเนาะ ป๋าเขาดูแลสุขภาพ อร่อยทุกคน อร่อย เดี๋ยวนี้อยู่เมืองนอกมีกินคืออยู่เมืองไทยแหละ มีทุกอย่าง ว่าแต่เองอยากหัวปีหัวเปอร์มีหมด แปลว่าเดี๋ยวแม่จะไปซื้อหัวปีมาทำนี่อยู่ ทอดมันอยู่ ทอดหัวปี ขอแพ้จะหมดละ แกงหม้อนี่นะ พรุ่งนี้ก็ตักไปกินทำงาน ก็กลับมันอ่ะ อาจจะเหลือถึงเย็นนี่อีกมื้อหนึ่ง ถ้าเหลือพรุ่งถึงพรุ่งนี้แพ้พรุ่งนี้แพ้ก็ไม่ทำกับข้าว ก็กินแกง ทอดแต่ปลาสลิดเพิ่ม หรือว่าบางทีอาจจะทอด ปลาหมึกแห้ง ยังไม่รู้ หรือว่าจะเจียวไข่ก็ได้ คอยกินให้ดูคำหนึ่งเดี๋ยวแพ้จะไปแล้วเดี๋ยวทุกคน กินนานละ มันจะยาวโพดคลิป คำใหญ่ๆ โอเค แพรขอเพิ่มข้าวสักนิด <laughs> ยังไงคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแพรหนึ่งด้วยจ้ะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันเนาะแพรจะได้มีกำลังใจสรรหา หัวข้อสรรหา คอนเทนต์อะไรมานำเสนอทุกคนนะ นั่นแหละคลิปนี้แพรก็ลาไปก่อนเลยเด้อจ้ะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย